โอ้น้องไม่
เอาเลยพี่สู้กันเลย อ๋อมันให้ต้านสู้กัน
เอากูตายเอาตายเลยอะไรเนี่ยพี่เอา โอ้แม่งเรียกเพื่อนว่ะ
โอ้พี่มันมี3คนเลยพี่เมล
3 คนเหรอเอาไงดีวะ
อย่าเลยไปดีกว่า
โอเคเราหนีเลย เราหนีเลย
<laughs> หนี เทคนิคของโจเซฟ
นี่กิลินไดโยเฮ้ยไอ้สีม่วงแม่ง ใส่หนัวเอ้ยไอ้นี่มันเก่งอยู่นะ
ใครกลัวพี่
พี่เอง
อุ้ย
ไอ้เรื่องมันหันหลังตอนมันคิดว่าพี่จะแบบกลับไปข้างหลังไงแต่พี่ไม่ไงมันคิดว่ากูเล่นเก่งไงแต่กูเล่นไม่เก่งไงเฮีย คิดมากไปแล้ว พี่เอง เฮียแม่งลุมคนคนหนึ่งแม่งตึงๆมากมันอยู่ไหนวะนี่ไง
หนีแล้วมันปีนตึก
runner ปิดเกมมันดิ
ไปไหนหรอ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ โอ้ยมันฮิวมันฮิวมันจะฮิวก่อนแล้วค่อยมาสู้ไอ้เหี้ยกูไม่ให้หนีไอ้เหี้ยกูไม่ให้หนีไอ้เหี้ย กูไม่ให้หนีไอ้เหี้ยกูไม่ให้หนี เฮ้ยมันคือบนน้อง
เฮ้ยโดนเปิดละ
เป็นพี่จัดการเอง พี่ขอนะคนนี้ เรียบร้อย เอาไว้ที่นี่ก่อนดิ เฮ้ยน้องน้องไอ้นี่เอาไอ้นี่นี่ อุ้ย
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 อุ้ยอุ้ยอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันน้องอย่าไปยุ่งกับมัน
มัน2,300
อุ้ยอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันน้องน้องช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยพี่โดนพี่ช่วยพี่ด้วยน้องน้องพี่โดน
ผมโดนเปิด
ตายชิเป็นกูโดนนัวอย่าไปยุ่งกับไอ้นี่นะไอ้เหี้ยมันเก่งมากเลยอ่ะพี่ไปช่วยแล้วพี่ไปช่วยแล้วอ้าวชิบหายแล้ว เรียบร้อยล้ม
แม่งข่าวเช้าอัตภานคลองเมือง
ทีมเมอร์ไงไอ้เหี้ยทีมเมอร์
โอ้ยกูจะตายแล้ว
น้องถอยไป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 พี่เอง
ไม่ถึง
ไม่มันฮิวเลือดอ่ะอะไรวะ
มันเป็นไอ้นี่ไงกันพวกขี้ลุม
งั้นพวกเราก็กันพวกเราเลยทั้งนั้น
ใช่พี่มันเอาไว้กันพวกเรา
ไอ้เย้ยโดนตัวแตก
เอ้า
เติมไหมเติมไหมนี่ไงอ๋อใครเนี่ย
เฮียนักล่าทีมเมอร์พี่เขากำลังยืนมองอยู่ผมจะเปิดมั่วไม่ได้
เราเปิดไอ้ที่ไอ้ข้างหน้าเราเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
มันมีนักล่าทีมเมอร์มาอยู่พี่
เราต้องพาไปที่ลับๆป่ะ พี่จัดการหน่อย
ไม่ได้อันตีน้องในขณะที่กำลังพิมพ์ไม่น่าพิมพ์ไม่น่าปิงนะเรา
เอามันออกเลยไปเราไปหาเหยื่อต่อน้อง
ยังต้าพี่ยังต้า
หาใคร
เอาไม่ใช่ยังต้าพี่
ใครคือยังต้าวะ
พี่ไม่รู้จักยังต้าเหรอ
เฮ้ยไอ้นี่คนไทยเนี่ย
ออกจะดังนะ
สนใจปะ
เอาพี่เฮ้ยอย่าเพิ่งดูเช็คคิวก่อนเช็คคิวเช็ค list เช็ค list
<laughs> ได้ได้
โอ้82คิวเอาเลยพี่
เฮ้ยน้องพี่เองน้องพี่เองอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างไอ้เฮียลุมแต่คนอ่อนแอเฮีย
โอ้ย พวกพี่มันรับแต่งงานกระจอก
แล้วเป็นไงก็จอง ให้มันเลิกเล่นหน่อยให้มันเลิกเล่นแบบเอ้ยพี่โดนไอ้น้องเดี๋ยวพี่ซื้ออาวุธไปหนึ่ง น้องพี่ได้ผู้ช่วยสุดโหดไปแล้วผู้ช่วยสุดโหดน้องอยู่ใกล้ผู้ช่วยพี่นะ
ผู้ช่วยพี่มันจะต่อยทุกคนพี่
เฮ้ยน้องมัน82 คิวจริงเหรอน้องไอ้เหี้ย
ผมก็สงสัยเหมือนกันแต่มัน82คิวนะพี่
เฮ้ยน้องมันไม่ใช่82 คิวน้อง
มันเอารหัสไก่มาเล่น
ไอ้เหี้ย น้องพี่จัดการมันเอง สวยน้อง ไม่มีอะไรต้องห่วงนะน้องพี่จัดการมันเอง
พี่เมลลองข้ามมันดิ
นี่ไง เฮ้ยน้องมันกลับมาไอ้เหี้ย82 คิวขี้โม้ไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้เหี้ยมึง combo ไม่ใช่82 คิวแล้วไอ้เหี้ยเราดูของจริงเขาแล้วน้องเราดูของจริงเขาแล้วแต่ว่าเราจะลุมมันไว้ โอ้มันโหดมากเลยมันโหดมากเลยน้องว้าวมันยิงใส่เวทใส่กูอ้าวตาย พี่ซื้อของกัน
มันโหดมากพี่
โอ้น้องพี่ได้ยูนพี่ได้ยูนมาแล้วพี่จะปราบมันเอง ให้พี่ปราบมันดิ
เฮ้ยมันโหดมากมันโหดมาก
ถอยไปถอยไป อ๋อน้องยูนฟังเก็บยูนพี่ด้วยน้อง
ขัดเลย
เฮ้ยมันได้ยูนมาเร็วมันได้ยูนเฮ้ยกูโจ
พี่เป็นกลางอาณาเขต 0.2 ได้แล้ว
แย่แล้วน้อง
พี่เมล
คืออะไรมันคืออะไรแล้วกูทำอะไรได้เนี่ย เรียบร้อย
คืออะไรวะ
เฮ้ย กูตายเฮ้ยลงไปป่ามันนี่ลงไปป่ามันนี่เรารวมมือกันปราบมันนะเว้ยนี่มันผู้ชายคนสลัดพิเศษด้วยเลยน้องอยู่นี่
แรปเลย
ขออยู่อุ่นก่อนแล้วกัน อ๋ออยู่อุ่นอยู่อุ่นอ๋อ
มันเอาอยู่หุ่นไปเลย
ไม่ น้องไปเก็บอยู่อุ่นก่อน เฮ้ยไม่กูอยู่คนเดียว <laughs> No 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 ไม่กูโดน combo ยัดเลยกูโดน combo ยับเลยอ่ะ
อยู่หุ่นของกู
โอ้ไม่ โอ้ไม่น้อง
พี่โดนขัดเต็มเลย
อ้า คุณโดนเข้า skill หยุดเลยชิบหายแล้วคือตอนนี้เรามีปัญหาคือเราโดนกันเองเว้ย เฮ้ยมัน
มันตีมันได้เลยวะ
นั่นนี่เรื่องของมัน โอ้โหกูโดน ไอ้เหี้ยแล้วกูเติมคนไปกูเกิดใกล้ทุกคน
ตาย
เดี๋ยวพี่ปามันเองเดี๋ยวพี่ปามันเองเดี๋ยวพี่ปามันเอง ไอ้เหี้ยมันกินเลือดมันกินเลือดไม่ เราเบ็ดที่เราทำมาทั้งหมดน้อง damage ที่เราทำมาทั้งหมด
มันหายไปแล้ว
กูโดนแฟนที่ศพเลยเหี้ยโอ้โคตรเหี้ยเลยเดี๋ยวพวกเราเล่นโคตรกากเลยน้องเอ้ย
โอ้ยพี่เบล
อ๋อโดนกันเอง
โดนกันเอง
โหแล้วกูขัดให้มัน
โอ้โห
เพียง พี่จะปราบมันเองน้อง สายเวทตัวเนี้ยพี่จะปราบมันเอง น้องน้องบล็อกไหมที สวยนี่สวยสวย อะไรจะปราบกูเหรอจะปราบกูเหรอ สู้ลุมได้เหรอเว้ย นี่ไงพิมพ์น้องพิมพ์ easy แล้วก็ออกเกมเลยน้อง easy แล้วออกเกมเลยเร็วเข้าพิมพ์ easy แล้วออกเกมแล้วเข้า ออกเลยดีไง <laughs> โอเคมันก็แค่ไปน้อง โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ขนาดลุมยังสู้แม่งไม่ได้อะไม่ใช่พวกเราต้องไปฝึกฝีมือว่ะไอ้เหี้ย